สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำกับข้าวให้ลูกน้องมีเมนูสองอย่างมีไข่ลูกสะใภ้กับผัดเผ็ดหมูค่ะ เราก็มาเตรียมวัตถุดิบไว้นะคะนี่มีหมูสามชั้นไข่ทอดเรียบร้อยแล้วหอมเจียวมะเขือเทศหั่นเป็นแว่นๆให้มันเดี๋ยวมันจะผัด น่าเละนะคะนี่เราก็มาเตรียมเครื่องปรุงเครื่องหยังเนาะกันเนาะใส่ซอสใส่น้ำมันหอย ใส่น้ำตรงน้ำตาลใส่ น้ำมะขามเปียกเข้าไปแล้วค่ะมันอันเพราะว่า อันสูตรไผสูตรมันเด้อค่ะนี่สูตรคนอื่นก็สิใส่บักขามเปียก แต่สูตรอันเจ้านี้จะใส่มะเขือเทศแทนค่ะ แทนเป็นน้ำ น้ำของอันไข่ลูกสะใภ้เนาะค่ะเนาะเป็นหยังคือว่าไข่ลูกสะใภ้ค่ะ มันผ่ากลางออกด้วยค่ะนี่เราก็ปรุงเรียบร้อยแล้วเนาะเตรียมใส่ไข่ลูกสะใภ้แล้วค่ะนี่ เราหั่นเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ หั่นแล้วแล้วนี่เราก็ เตรียมเฮ็ดเมนูที่สองแล้วค่ะนี่ผัดเผ็ดหมูค่ะ นี่เราก็เตรียมวัตถุดิบไว้ก็คือหมูสามชั้นแหน่ มะพริกแกงตำเครื่องพริกกระเทียมถั่วฝักยาวค่ะ ผัดแล้วแล้วก็เตรียมให้ลูกน้องกินค่ะ